และนี่คือ สอง เทคนิคที่ช่วยให้คุณเพิ่มยอดขายได้ทันในสิ้นปีนี้ครับ ถ้าคุณอยากจะเรียกว่าเสกยอดขายได้เลยเนี่ย เอา สอง เทคนิคนี้ไปใช้ครับ เทคนิคข้อที่ หนึ่ง เลยคือการจัดเซต การที่คุณจัดเซตเนี่ย อย่างเช่นเซตขายดี เซตเริ่มต้นใหม่ เซต advance เซตสำหรับคนมีปัญหาผิวหน้า การที่คุณใช้เซตแบบนี้ลูกค้าจะมีความอยากที่จะซื้อเป็นเซตครับ เพราะการซื้อเป็นเซตเนี่ยเขามั่นใจว่าเขาจะได้ผลมากกว่า เขาใช้ของคุณตั้งแต่ต้นจนจบ ดังนั้นมันสามารถการันตีผลลัพธ์ได้ ลูกค้าจะอยากซื้อเป็นเซตครับ การซื้อเป็นเซตเนี่ยมันจะทำให้ ปริมาณการซื้อของลูกค้าต่อหนึ่งครั้งเนี่ยเพิ่มมากขึ้นจะสามารถเพิ่มยอดขายได้ และเทคนิคข้อที่สองครับที่คุณสามารถเพิ่มยอดขายได้เลยคือการไปควานหาลูกค้าเก่า คือลูกค้าเก่าเป็นลูกค้าที่อะไรครับ ที่มั่นใจของคุณอยู่แล้ว ที่เคยใช้ของคุณอยู่แล้ว เคยซื้อของคุณอยู่แล้วที่เขาอาจจะหลงลืมอาจจะโดนคู่แข่งคุณจีบไปเขาอาจจะไม่ได้ใช้สินค้านี้แล้ว หรือว่าอาจจะซื้อไปแล้วแต่ของเก่ายังไม่ได้ใช้ครับ การที่คุณเข้าไปควานเข้าไปทัก เข้าไปคุย เข้าไปหาโทรไปสอบถามครับ มันจะทำให้เขาเนี่ยอยากที่จะกลับเข้ามาซื้อสินค้าของคุณมากขึ้นครับ และลูกค้าเก่าปิดง่ายกว่าลูกค้าใหม่บางทีอาจจะมีความไม่เข้าใจบางอย่าง เช่น เขาเคยมีปัญหาติดต่อมาแล้วคุณไม่ตอบ การที่คุณเข้าไปตอบมันก็ไปเคลียร์ปัญหาปมในใจเขา มันก็ทำให้เขาเนี่ย กลับเข้ามาซื้อสินค้าของคุณได้ง่ายมากขึ้นครับ ดังนั้นสองสิ่งนี้เอาไปใช้ดูเพื่อปิดการขายให้ทันในปลายปีนี้ครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะ โพสต์ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน คุณเชื่อไหมว่ามี หลาย ๆ บริษัทนะ มีหลาย ๆ องค์กรที่เอาคลิปของผมทุกวันตอนเช้า ไปเปิดให้พนักงานดูส่งไปในไลน์กลุ่มพนักงาน แล้วทำให้ยอดขายองค์กรเขาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะเพิ่มยอดขายองค์กรทำไมไม่ทำแบบนี้ดูล่ะครับ ฟรีไม่เสียตังค์ครับ หรือถ้าคุณต้องการไปดูวิดีโอย้อนหลังซึ่งตอนนี้มีกว่า เจ็ดแปดร้อย วิดีโอครับ คุณสามารถเข้าไปดูที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอสอนการขายสอนการปิดการขายแบบ full option ซึ่งคุณสามารถเข้าไปดูได้เลย เจ็ดแปดร้อย วิดีโอครับ หรือถ้าคุณต้องการให้เจ้าหน้าที่ของผมเนี่ยส่งคลิปวิดีโอใหม่ๆ ไปที่ Line ของคุณ เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งเป็นอาหารสมองตอนเช้า คุณสามารถ แอดไลน์ที่ แอส ไอ Bank Supakit ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ